สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นนะคะ วันนี้เฟิร์นพาเพื่อนๆมาหัดเพาะเมล็ดกันนะคะ ใครที่แบบเป็นมือใหม่นะกำลังหัดเพาะเมล็ดหรือว่าเริ่มเพาะเมล็ดอยู่นะคะ หรือว่ายังทำไม่เป็นเลยอะไรอย่างงี้ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปเพาะเมล็ดแบบละเอียดเลยค่ะ ขอ present ก่อนก่อนอื่นนะคะ อันนี้เป็นดงดอกหญ้าหน้าโรงจากเรานี่เองนะคะ คือตอนแรกๆตอนปิดสวนไปแรกๆมันยังต้นเล็ก ๆ อยู่เลยตอนนี้ต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ น่ารักมากๆ ดูดีมีหลายสีเลยอะ อืมลองหาซื้อมาปลูกกันดูนะคะ ตามร้านขายต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาไม่แพงอ่ะ ปลูกโตไวมากๆด้วยนะคะ เข้าเรื่องของเรานะคะ วันนี้เฟิร์นจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเพาะเมล็ดกันนะคะ เป็นการเพาะเมล็ดแบบง่ายที่สุดสไตล์สวนเราเองนะคะเพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้นะคะ ที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะเพื่อนๆอย่างแรกเลยก็คือหินภูเขาไฟผสมกับ peat moss นะคะเพื่อนๆบางคนเขาก็จะใช้เป็น peat moss ล้วนๆเลยก็ได้นะคะ บางคนเขาก็จะใช้ดินปลูกแคคตัสก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะมีอะไรนะคะ แต่ของที่สวนเราจะใช้เป็นอันนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้คือปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ส่วนอันนี้คือสตาร์เกิลจียากันเพลี้ยออสโมโคสก็จะช่วยบำรุงต้นนะคะ อันนี้เป็นป้ายแท็กกับปากกาค่ะ เพื่อนๆสามารถเอามาเขียนได้ว่าเราเพาะวันนี้นะ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรอะไรประมาณนี้นะ ส่วนนี้เป็นทิชชู่นะคะ ทิชชู่เราจะใช้รองก้นกระถางนะคะ จริงๆใช้เป็นหินภูเขาไฟกับมะพร้าวอะไรก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกแต่ส่วนเราจะใช้แบบนี้สะดวกคือกระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถางหกนิ้ว แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นกระถางสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วก็แล้วแต่นะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเพาะเมล็ดเยอะขนาดไหนนะ แต่แนะนำให้แยกกันเพาะพันละกระถาง จะได้รู้ว่าพอโตมาจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นม่วงกันไปหมดนะคะ แต่ใครจะเพาะรวมกันก็ได้นะ ส่วนใหญ่ที่สวนก็จะใช้เป็นพอร์ตหกนิ้วแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเออมันวางง่ายดีแล้วมันก็จะใส่ถุงปากกว้าง ถุงใส่ปากกว้างพอดีนะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมล็ดค่ะ วันนี้เราจะเพาะยิมโนกันนะ อันนี้เป็นเมล็ดยิมโนนะคะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็คือแคปแทนนะคะ เอาไว้ใส่น้ำผสมนะคะ ที่จะช่วยเรื่องกันรานะคะ ไม่ให้ราขึ้นในพอร์ตเพาะเมล็ดของเรานะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือจำเป็นมากๆเลยนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นผงขาวๆ เราใช้ผสมให้ละลายกับน้ำนะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ บี วัน นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงนะคะ อาหารเสริมของพืชนะคะเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ผสมน้ำเหมือนกัน บอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องซื้อใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่พอดีว่าเฟิร์นใช้เยอะก็เลยซื้อมาอันใหญ่นะคะ ซื้อแบบยกลังยกโหลมาเลยก็จะถูกนะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ได้พอเยอะนะคะ เขาจะมีไซส์เล็กขาย ราคาไม่แพงมากตามร้านขาย เครื่องมือการเกษตรทั่วไปมีขายนะคะ ทุกคนลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวนี้ บี วัน อันนี้แคปแทนนะคะ อันนี้เป็นถุงยางนะคะ เราเอาไว้ใส่กระถางเพาะเมล็ดนะคะ ซื้อของยี่ห้อแอโร่อันนี้ซื้อจากแมคโครนะ ใช้เป็นขนาด สิบคูณสิบห้า นะคะ อันนี้จะใส่พอร์ต หก นิ้วได้พอดีเลยค่ะ แล้วก็เราจะใช้ยางวงด้วยนะคะ เอาไว้รัดปากถุง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเอาตัว บี วัน กับแคปแทนนะคะ ลงในน้ำก่อนนะใช้ถุงมือคนนะคะ อย่าคนมือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสารเคมีนะคะทุกคน ส่วนเรื่องปริมาณนี่กะเอาได้เลยนะคะ พอมันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำสีขาวนวลๆแบบนี้ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะใช้ทิชชู่นะคะ รองก้นกระถาง อันนี้ก็จะประหยัดดีนะ แบบนี้นะคะ รองเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมมันจะปิดตรงนี้พอดี อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับพวกตอนปลูกต้นไม้ได้นะคะ เพราะบางทีที่สวนก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือพีทมอสผสมกับหินภูเขาไฟนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้มันได้สักพูนๆหน่อยแต่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยสตาร์เกิลจีแล้วก็ออสโมโคสอีกนะคะ เอาให้เขาได้ประมาณครึ่งตรงนี้ ประมาณอย่างนี้ เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณของขนาดกระถางเพื่อนๆใช้ดูนะคะว่า อ่าลองถ้าเทียบกันอย่างเงี้ยมันต้องใส่ประมาณไหนมันถึงจะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมสองกระถางนี้เฟิร์นก็ใส่แล้วนะคะ ใส่ให้ได้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะ แล้วเราก็จะใส่ตัวออสโมโคสค่ะ ลองกะดูเอานะคะ อันไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องถึงขั้นขนาดว่านับเม็ดนะคะ ลองกะปริมาณเอาได้ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงนะคะ บำรุงต้นค่ะเป็นยากันเพลี้ยค่ะ ตากันจีก็ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้ เราก็จะใส่ไปประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมสองพอร์ตนี้ก็ไม่เท่ากันนะคะ ลองกะปริมาณเอานะคะ เราก็จะใส่ดิน ใส่ดินเพิ่มเต็มกระถางเลยนะกดกดเบาๆนิดนึงนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เราใช้หินภูเขาไฟผสมพีทมอสไว้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็โรยปุ๋ย แล้วก็โรยสตาร์เกิลจีนะคะ จากนั้นข้างบนเนี้ยเราจะใช้พีทมอสล้วนก็ได้นะคะ โรยทับอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือโรยให้เต็มกระถางเลยนะคะ หรือว่าใครจะใช้แบบอย่างนี้ล้วนๆก็ได้นะเราปาดแล้วก็กดกดกดเบาๆด้วยนะคะ เราก็จะได้หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่ดูตะปุ่มตะป่ำมากเนาะมากเนาะ อันนี้ก็คือถาดปกติที่เราจะแช่กันนะคะ ก็จะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างลึกกว่านะคะ มันก็จะแบบเปียกเร็วมาก ตอนนี้ดินในพอร์ตของเราก็เปียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะมาโรยเมล็ดกันนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นในนี้ไหมในนี้จะโรยได้ประมาณ สามถึงสี่ พอร์ตนะคะ น่าจะสี่พอร์ตได้เลยแหละ ถ้าเกิดเราโรยแน่นเกินไปอะเวลาเขาโตขึ้นมามันก็จะแบบเบียดกันเกินไปนะคะ ก็แนะนำให้โรยแบบพอดีพอดีไม่ต้องแน่นกันเยอะ ไม่ต้องเบียดกันเยอะนะคะ ให้น้องโตแบบสบายๆเนาะ ตอนโรยเมล็ดต้องระวังพวกลมด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าช่วงไหนลมแรงๆมันอาจจะปลิวได้นะ ด้วยความที่เมล็ดมันเล็กเกินไปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็จะใช้มือกดลงไปเบาๆนะคะ ให้เมล็ดเขาแบบเข้าไปในดินเนาะ กดแค่เบาๆแบบแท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 บ เราก็จะพาน้องเขามาใส่ถุงกันนะคะทุกคน เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นถุงขนาดใหญ่เลยนะ เราก็จะทำการเปิดปากถุงแบบนี้ บางคนเขาก็จะใส่น้ำเข้าไปในถุงด้วยนะคะ เพื่อให้แบบพอร์ตมันชื้นๆเนาะ ต้องให้อันเนี้ยเขาชุ่มด้วยนะ คือยกแล้วแบบหนักๆ แล้วก็แบบดินข้างหน้านี้ก็คือเปียกหมดเลย ก็คือใช้ได้นะคะ ที่เราไม่ใส่น้ำลงไปก็เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากก้นกระถางเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ข้างใต้ถุงเองนะคะ เราก็มัดเพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ เขาจะได้อบๆอยู่ในนี้ อันนี้เป็นพอตที่เราใช้พีทมอสทับข้างบนนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆใครที่ไม่มีพวกหินภูเขาไฟนะ ใช้พีทมอสล้วนๆก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้แบบเฟิร์นก็ได้ พีทมอสแล้วก็หินภูเขาไฟทั้งหมด หรือว่าจะเป็นพีทมอสแล้วก็หินภูเขาไฟข้างล่าง แล้วก็พีทมอสโปะข้างบนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่มันออกมาจากพอตนะ อันนี้คือไม่ได้ใส่เพิ่มเลยนะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้ ตัวน้ำนี่ก็จะช่วยให้พอร์ตของเรามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ใครพอไม่เยอะไม่ต้องใส่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ สามารถเอาไป adapt ใช้ได้เลย บางคนก็จะใช้ถ้วยโฟม ใช้กล่องพลาสติก เนี่ย กล่องพลาสติกแบบนี้แล้วมีฝาปิดข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ ซื้อที่แมคโครก็มีขายไม่แพงด้วยนะ รู้ละลืมอะไร ลืมใส่แท็ก ลืมใส่แท็กอ่ะ อืม อ่า ถ้าเกิดปกติเขาจะใส่กันไปข้างในนะคะ เสียบกันดิน แต่ว่าวันนี้เราลืมเราจะปักไว้อย่างนี้ละกัน เราเขียนว่ายิปโน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนห้า ส่วนใหญ่เขาจะเขียนวันที่กันแบบนี้นะคะ หนีบไว้กับตัวยางรัดเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะพาน้องๆเขาไปเก็บกับเพื่อนเขานะ ถาดไดโซนี่เป็นอะไรที่จำเป็นนะคะ ใครที่ยังไม่มีไปซื้อติดบ้านไว้นะ ใช้งานได้หลากหลายค่ะ เพื่อนๆเห็นข้างล่างโต๊ะนี้ไหมคะ ก็จะเป็นเมล็ดที่เราเพาะไว้ทั้งหมดเลยนะ มันมีเยอะมากอะค่ะ ตั้งแต่ต้นจนสุดนู่นเลยนะ ก็ช่วงนี้กำลังเร่งเพาะเมล็ดอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะพาน้องๆเขาไปไว้กับเพื่อนเขาเลยนะนะอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เราเพาะไว้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าถุงนะมันมีไอน้ำนะคะ คือมันมีความชื้นนั่นเองนะคะ อันนี้เริ่มงอกแล้วค่ะ อันนี้จริงๆเพาะไม่นานนะ เพิ่งเพาะได้ไม่นานค่ะ เห็นไหม เห็นน้องไหม ทุกพอร์ตคืองอกหมดแล้วนะคะ งอกดีด้วย ให้ทุกคนดูนะว่ามันเยอะขนาดไหน โรงนี้ก็เป็นโรงที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ายาวนะคะ ก็คือยาวเป็นจนสุดนู่นเลย ตั้งใจว่าจะทำให้เต็มทุกช่องเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ ส่วนที่ที่เราจะวางน้องเขาไว้นะคะ ทุกคน มันจะไม่สามารถอยู่บนโต๊ะแบบนี้ได้นะคะ มันต้องอยู่ข้างใต้โต๊ะแบบนี้ที่มีแสงแดดส่องถึงแบบประปรายนะคะ คือโดนแดดทั้งวันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนแล้วมันจะแบบไหม้ต้องอยู่แบบใต้โต๊ะหรือว่าใต้ร่มไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองหาดูแถวบ้านนะ โรงเรือน อันนี้เป็นโรงเรือนในบ้านนะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าใต้โต๊ะนี่คือมีแต่เมล็ดที่เพาะไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ เราจำเป็นต้องไว้ใต้โต๊ะแบบนี้ค่ะทุกคน ใครจะแบบเพาะใส่ถาดไดโซะแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ฝาใสๆ ฝาใสๆแบบไหน ใช้ฝาใสๆแบบนี้นะคะ ปิดแทนถุงพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นเมโลที่เราเพาะในถาดไดโซนะคะ ก็คือก็ใช้วิธีเดียวกันเด้เลยนะทุกคน แค่แบบว่าปรับไปตามขนาดไซส์กระถางนะคะ เราจะเปิดพอร์ตตอนไหนใช่ไหมคะ ประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ อันนี้ก็คือเราเปิดแล้วก็เอามากองกองไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะโดนแดดไม่จังๆมากนะคะ ก็คือแบบจะมีสแลนพรางอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือจะอยู่ใต้บ้าน ใต้เงาบ้านตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยเจอแดดเท่าไหร่นะคะ ใครที่ไม่มีใต้โต๊ะนะคะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สแลนดำ อันนี้อยู่ใต้เงาบ้านนะคะ โดนแดดประมาณครึ่งวัน ออกมาก็จะเจอเมล็ดที่เราเพาะไว้นะคะ รกนิดนึง นี่ก็จะเป็นโรงแบบว่าที่เราแกะเปิดพอร์ตออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้แถวๆนี้ ให้มันอยู่เป็นกองรวมกัน ส่วนใหญ่ที่บ้านมียิมโนเยอะมากนะคะ คือตอนนี้ทุกพื้นที่ของบ้านก็มีแต่โรงเรือนนะคะ อันนี้เพิ่งต่อเติมใหม่ข้างๆบ้าน อันนี้ก็คือบ้านของเรา อันนี้ก็คือที่ต่อเติมเพิ่มนะคะ เอาไว้เก็บพวกไม้กราฟ นู่นนั่นนี่ ไม้กราฟที่เพิ่งทำใหม่ๆนะคะ เป็นกราฟเมล็ดทั้งนั้นเลยตรงนี้ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดสไตล์สวนของเรานะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ สามารถทำตามกันได้สบายๆเลยค่ะ ใครที่เพาะมาเยอะอาจจะไม่ได้ใช้ขนาดใหญ่ขนาดของเฟิร์นก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันเล็ก สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครที่แบบไม่มีกระถางใช้เป็นถ้วยโฟมกล่องพลาสติก หรือว่าเป็นถาดอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ เพาะได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ดูจนจบเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ